ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่กับเจ้าของแนวคิดโครงการประมงร่วมอาสาพาปลากลับบ้าน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าโครงการนี้จะช่วยสร้างความยั่งยืนทางด้านอาหารให้กับคนในพื้นที่ภาคอีสาน แล้วก็ภาคเหนือเป็นอย่างดี ต้อนรับท่านรองอธิบดีกรมประมงคุณบัญชาสุขแก้วค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องเรียนสอบถามถึงที่มาที่ไปของโครงการนี้สักนิดนึงค่ะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ครับโครงการนี้ก็เป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและ สหกรณ์โดยท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับได้ให้นโยบายกับกรมประมงว่า ทำยังไงให้ พี่น้องชาวประมงเกษตรกรได้มีอาหารโปรตีนราคาถูกนะครับและก็เพิ่มผลผลิตในสัตว์น้ำเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้อง
ค่ะ
ชาวประมงนะครับอันนั้นคือที่มาของโครงการที่สำคัญ ทีนี้เรามองในพื้นที่ทางภาคอีสานก็มีแหล่งน้ำใหญ่ที่สำคัญก็คือหนองหาน
ค่ะ
ที่จังหวัดสกลนคร ส่วนทางภาคเหนือ
ค่ะ
นะครับก็จะมีอยู่ที่กวานพะเยา จังหวัด จังหวัดพะเยา
พะเยา ค่ะ
ทีนี้พอถึงฤดูหน้าฝนนะครับหรือฤดูปลามีไข่วางไข่เลี้ยงตัวอ่อนเนี่ย ปลาในหนองหานเนี่ยนะครับ โดยปกติน้ำที่หนองหานก็จะปล่อย ปล่อยลงทางประตูสุรัตวดีลงน้ำกล่ำเพื่อไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะครับก็จะมีเขื่อนกั้นอยู่เป็นตอนๆเป็นตอนไป
ค่ะ
นะครับซึ่งปลาเหล่านี้ก็จะถูกปล่อยไปก่อนจะถึงฤดูปลามีไข่เนี่ยเขาก็ล่องไปตามธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับเช่นเดียวกับที่กวานพะเยา พอถึงฤดูปลามีไข่ วางไข่ปลาเหล่านี้ทวนกระแสน้ำนะครับเพื่อมาวางไข่ในถิ่นแม่ก็คือในถิ่นของที่เขาเคยเกิดแต่เขาไม่สามารถจะมาได้เนื่องจากระยะมันไกล
ค่ะ อืม อ๋อ
นะครับเหมือนหนองหานเนี่ยไกลจากแม่น้ำโขงถึง
ค่ะ
หนึ่งร้อย ยี่สิบสามกิโลนะครับส่วนกวานพะเยาเนี่ยไกลจากแม่น้ำโขงซึ่งอยู่จังหวัดเชียงรายเนี่ยถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโล
ค่ะ ค่ะ โอ
ก็เป็นที่มาของเอ๊ะจะคิดยังไงที่จะทำให้ปลาในทั้งสองแหล่งเนี่ยเพิ่มขึ้น
้
และก็ทำยังไง ให้การดำเนินการเพาะฟักแทนธรรมชาติเนี่ยเพื่อจะเพิ่มอัตรารอดเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ก็เลยคิดโครงการว่าเอาละกรมประมงต้องไปร่วมกับชุมชน
ค่ะ
ร่วมกับชาวบ้านเพื่ออาสา เอาปลาเหล่านี้กลับมาสู่บ้านเกิดมาเพิ่มความอุดมสมบูรณ์
การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนั้นเข้ามามีบทบาทยังไงบ้างคะ
ครับบทบาทอย่างมากเลยโดยมี ส่วนร่วมทั้งต้นน้ำและก็ที่ปลายน้ำคือที่นำมาปล่อยที่ต้นน้ำก็คือที่แหล่งพ่อแม่พันธุ์เนี่ย
ค่ะ
นะครับแหล่งพ่อแม่พันธุ์ทั้งสองแหล่งก็คือทั้งที่จังหวัดนครพนม
ค่ะ
นะครับที่บ้านปากบังนะครับที่เราไปตั้งฐานผลิตที่ตั้งแคมป์ในการตั้งชุด
อ๋อ
เพาะฟักเคลื่อนที่หรือเรียกว่า mobile hatchery เนี่ย
ค่ะ
ชุมชนในบริเวณเนี่ยนะครับก็ได้อนุรักษ์พันธุ์ปลา เอาไว้ก่อนส่วนหนึ่งแล้ว แล้วอีกส่วนหนึ่งเขาก็ได้ช่วยรวบรวม พันธุ์ปลาที่ มีไข่หรือพ่อพันธุ์ปลาที่สมบูรณ์เนี่ยนะครับเป็นคนรวบรวมแล้วก็ กรมประมงโดยชุดของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับเมื่อไปตั้งแคมป์เนี่ยก็จะฝึกอบรมให้กับ อาสาประมงนะครับให้กับ
ค่ะ
พี่น้องชาวประมงที่ในกลุ่มบริเวณเหล่านี้ที่เราตั้งแคมป์เนี่ยครับให้มาหัดดูว่าปลาตัวนี้สมบูรณ์เพศปลาตัวนี้เพศเมียนะครับปลาตัวนี้ต้องผสมเทียมโดยใช้ฮอร์โมนจำนวนกี่โดสนะครับ
อ๋อ
เมื่อฉีดไปแล้วปล่อยให้เขาเคียงคู่กันใช้เวลากี่ชั่วโมง
โอ้โฮ
เมื่อไข่สมบูรณ์แล้วเราจะรีดน้ำเชื้อผสมไข่ จะรีดกันวิธีไหนแล้วไข่ที่ผสมแล้วเอาไปไว้ในที่โรงเพาะฟักซึ่งเป็นจำลองไปจากโรงเพาะฟักหลักหรือก็ใช้คำว่าชุดเพาะฟักเคลื่อนที่เนี่ย
ค่ะ
ใช้เวลาจำนวนกี่ชั่วโมงและก็เมื่อออกเป็นตัวเนี่ยเมื่อไข่ที่หน้าท้องเขายุบแล้วเนี่ยพร้อมที่จะเป็นลูกพันธุ์ที่สมบูรณ์เนี่ยก็บรรจุใส่ถุงนะครับเพื่อนำมาปล่อยในแหล่ง ในแหล่งแม่ก็คือในหนองหานและกวานพะเยาเนี่ยซึ่งทุกกระบวนการเหล่านี้นะครับได้การมีส่วนร่วมของพี่น้อง ชาวประมงอันนั้นคือจุดต้นทางส่วนจุดปลายทางเนี่ย
ค่ะ
ในหนองหานเองนะครับที่จังหวัดสกลนครเนี่ย เขาจะกันพื้นที่ไว้แล้วจาก เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ไร่ก็จะมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่แบ่งเป็นเป็นจุดเป็นจุดนะครับก็จะมีชุมชนที่ดูแลนั้นลูกพันธุ์ที่มาจากแหล่งน้ำจากแม่น้ำโขงฝ่ายปลายทางนี้ก็จะมีกระชังไว้ต้อนรับแล้วก็เอาลูกพันธุ์มาลงกระชังไว้ช่วงหนึ่งแล้วก็ปล่อยหรือถ้าช่วงใดที่เหมาะสมที่มีวัชพืชอยู่สำหรับแหล่งที่จะให้ลูกพันธุ์อยู่
ค่ะ
ปลายทางนี้เองชุมชนนะครับรวมทั้งหมดทั้งสองแห่งใน สี่สิบเก้า ชุมชนนะครับที่เข้ามาร่วมฉะนั้นการร่วมอาสา
อ๋อ
ในครั้งนี้กับพี่น้องชาวประมงเนี่ยเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากครับ
ที่ท่านพูดถึงเนี่ยเรียกว่าชุดเพาะฟักพันธุ์ปลาเคลื่อนที่
ครับ
ซึ่ง ทำขึ้นมาเลียนแบบธรรมชาติ
ครับ
อันนี้มันมีกระบวนการทำงานยังไงบ้างคะ
หลักการทำงานเราก็จะมีบ่อบ่อพักพ่อแม่พันธุ์เอาพ่อแม่พันธุ์มาฉีดฮอร์โมนนะครับเร่งและก็เอาไปใส่ในบ่อพักปล่อยให้เขาเคียงคู่คลอเคลียกันนะครับพอถึงเวลาที่จับมาดูว่าเขาสมบูรณ์แล้วก็จับมารีดไข่กับน้ำเชื้อผสมกันก็จะเอาไปใส่ไว้ในบ่ออนุบาล
ค่ะ
อ่านะก็มีบ่อพักบ่ออนุบาลมีท่อน้ำมีระบบออกซิเจนมีน้ำหมุนเวียนจนออกมาเป็นตัวพอออกมาเป็นตัวใช้เวลาตรงนี้ทุกกระบวนการก็
อ๋อ ค่ะ
และแต่ชนิดพันธุ์จนได้มาเป็นลูกพันธุ์นะครับที่สมบูรณ์ที่ไข่หน้าท้องยุบพร้อมที่จะลำเลียงเอาไปปล่อยณถิ่นที่พ่อแม่เขาเคยอยู่ในหนองหานกับกวานพะเยา
อืม ธรรมชาติ อืม ตั้งแต่เริ่มโครงการมาจนถึงขณะนี้เนี่ยค่ะไปติดตามผลสัมฤทธิ์ของโครงการแล้วประสบผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างคะ
โอ้ผลสำเร็จเกินคาดเนื่องจากปีนี้น้ำฝนมาค่อนข้างชุกชุม
ค่ะ ค่ะ
ธรรมชาติก็เป็นใจเป็นอย่างยิ่งเราตั้งเป้าว่าจะผลิตแหล่งละสามสิบล้านตัว
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ดำเนินการเริ่มมาเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ก็ไม่นานนี้เองนะคะ
ก็ไม่นานนะครับ
ซึ่งจะเห็นว่าตามเป้าหมายนะครับได้กำหนดไว้ที่จะเพาะพันธุ์สัตว์น้ำตามโครงการ หกสิบ ล้านตัว แต่ขณะนี้สามารถทำได้ถึง เจ็ดสิบสามล้านแปดแสนสี่หมื่นตัว ซึ่งสัตว์น้ำที่เพาะได้ก็เป็นปลาเศรษฐกิจ เช่น ปลากาดำ ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลาสวาย ปลากระแห และปลาสร้อยขาว
อยากให้ท่านสร้างความมั่นใจกับคนในพื้นที่ในแต่ละพื้นที่ที่เขายังต้องอยู่กับธรรมชาติกับแหล่งน้ำจืดแบบนี้แล้วก็อยู่กับพันธุ์ปลาไทยเนี่ยค่ะว่า พันธุ์ปลาของไทยเราจะยังอยู่เคียงคู่กับสังคมไทยไปอีกตราบนานเท่านั้น
ครับพันธุ์ปลาไทยสัตว์น้ำไทยนะครับเป็นทรัพยากรที่มีค่า มีโปรตีนสูง
ค่ะ
มีราคาถูกแล้วก็เป็น สิ่งที่จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวประมง โดยเฉพาะภายใต้สถานการณ์โควิดแรงงานอพยพกลับบ้านนะครับกลับไปถิ่นฐานนะครับอย่างน้อยลงไปหาปลาหาสัตว์น้ำนะครับจากแหล่งชุมชนจากแหล่งน้ำใกล้บ้านนั้นได้สักกิโลสองกิโลนะครับเอามาเป็นอาหารในครัวเรือนก็สามารถประหยัด รายได้ประหยัดค่าใช้จ่าย
และนี่คือแนวคิดดีๆที่เกิดขึ้นกับทางกรมประมงนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านรองอธิบดีกรมประมงคุณบัญชาสุขแก้วมากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ